รีวิวโรงแรมหัวหินราคาหลักร้อย เซฟคลิปนี้ไว้แล้วไปดูกัน สวัสดีสวีดัสครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาพักโรงแรมราคาหลักร้อยที่หัวหิน นั่นก็คือโรงแรม Stonehead นะครับตั้งอยู่ใจกลางเมืองหัวหินเลยนะครับทุกคนโรงแรมที่นี่ใกล้ถนนหลักกับเส้นหัวหินเลย และใกล้สถานที่ท่องเที่ยวอย่างเช่นตลาดโต้รุ่ง และสามารถเดินไปที่ชายหาดทะเลได้ด้วยนะทุกคน เช็คอินเสร็จก็เข้าไปที่ห้องกันได้เลยนะครับสไตล์การตกแต่งของเขาจะเป็นโทนแบบไม้ไม้หินหินหน่อย บรรยากาศทางเดินห้องก็ไม่น่ากลัวเลยนะครับระบบของเขาเป็นแบบคีย์การ์ดเปิดเข้าไปแบบนี้ได้เลยปลอดภัยแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นเตียงคู่ที่ผมจองเอาไว้ในเว็บไซต์นะครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นไดร์เป่าผมทีวีตู้เย็นกระจกแก้วน้ำโทรศัพท์อะไรต่างๆ คือชอบและดีมาก มุมนั่งเล่นแบบนี้ก็มีด้วยนะครับทุกคนและที่ชอบเลยนั่นก็คือไดร์เป่าผม มีมุมไว้สำหรับแขวนเสื้อผ้าด้วยนะครับห้องน้ำของเขาก็สะอาดเช่นกันแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนได้ดีมากชอบ การตกแต่งของเขาก็ดูน่ารักมากเลยนะครับทุกคน ราคาที่นี่ถูกมากผมจองในแอปส้มในราคา 6 แบงค์แดงมีทอน มีชาขนมปังตอนเช้าให้ด้วย ถูกใจฝากกดหัวใจกดติดตามด้วยนะครับ